สวัสดีครับ อยู่กับผมแอคโคดแอคนะครับ มาสรุปข่าวเช้าของทีมลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้ 11 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ ขออภัยด้วยนะครับที่วันนี้อัพช้า ที่สุดแล้วนะครับ 9:30 น เพิ่งจะเริ่มอัดคลิปนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ มีอาการท้องเสียประมาณ 3 รอบนะครับ ตอนกลางดึกเลยตี 3 ตี 4 ตี 5 แถวๆนั้นนะครับ 3 รอบนะครับ ก็เลยนอนแล้วตื่น มาทำตอน 6:30 นไม่ไหวนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ตื่นตอน 6:30 นไม่ไหวนั่นเองนะครับ แต่ก็พยายามรวบรวมวันนี้อาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ข่าวที่ผมก็พยายามเช็คแล้วมันก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ แต่ก็พยายามรวบรวมมาให้เพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครอยากสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาร่วมสนุกกันได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ มาดูเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันเราก็พยายามเชียร์เชลซีกันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าก็ไม่รอดครับ ไม่รอดธรรมดาไม่พอเชลซียัง เหมือนเสียประตูง่ายไปนะครับ ครึ่งแรกโดนไป4ลูกนะครับ มันคือและ4ลูกแบบรวดเร็วภายใน25 นาทีเนี่ย มันทำให้เกมจบครับ ก็ ถือว่า เชลซีแพ้เละเลยนะครับ จบเกม 6-0 นะครับ หลังจบเกมนะครับ ตอนนี้ แมนซิตี้ ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับ แต้มเท่าลิเวอร์พูล แต่ลูกได้เสียมากกว่า แล้วก็แข่งมากกว่านะครับ แข่งมากกว่าลิเวอร์พูลอยู่1นัด เดี๋ยวพอลิเวอร์พูลในสัปดาห์นู่นเลยครับ เว้นไป เจอกับบาเยิร์นเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเจอกับแมนยู สัปดาห์ที่เจอแมนยูอ่ะลิเวอร์พูลจะกลับมาเตะเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะกลับมาเตะเท่ากับแมนซิตี้ตอนที่เตะกับแมนยูไนเต็ดจบเนี่ยนั่นคือจำนวนนัดจะกลับเข้ามาเท่ากับ กวาร์ดิโอ กับแมนซิตี้แล้วนะครับ กวาร์ดิโอล่าให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเมื่อคืนนี้เขา ขู่เลยนะครับ ก็ไม่ใช่ขู่หรอกเขาก็พูดตามความรู้สึกของเขาแหละนะครับว่า ความกดดันไม่มีใดๆทั้งนั้นสำหรับทีมของเขานะครับ สิ่งเดียวที่เขาทำก็คือทีมของเขาเล่นกันเป็นทีมและก็เล่นเพื่อจะชนะ เล่นเพื่อต้องการชัยชนะ ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้ว ไม่ชนะไม่สามารถคว้าแชมป์ได้สมมติจบซีซั่นแล้วแบบพลาดไป แต้ม2แต้มหรืออะไรก็ว่ากันไป ก็ไม่เป็นไรเขาจะพยายามกันใหม่ในฤดูกาลหน้านี่คือความภาคภูมิใจที่ได้เป็นนักฟุตบอลพวกนักฟุตบอลก็ภาคภูมิใจที่ได้เล่นเต็มที่ได้เป็นนักฟุตบอลผู้จัดการทีมก็ภาคภูมิใจที่ได้คุมทีมอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับเขาก็บอกว่า นักเตะทุกคนเนี่ยพยายามทำให้ดีที่สุด แล้วก็ เราก็พยายาม ต้องการสิ่งต่างๆจากพวกเขานะครับแล้วก็ มีปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกันใน สิ่งต่างๆมากมายนะครับแต่ว่า นั่นแหละมันคือเรื่องราวปกติที่ต้องเจออยู่แล้วในวงการฟุตบอลนะครับ โอเคคือกวาร์ดิโอลาเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้กดดันทำให้เต็มที่ถึงที่สุดถ้าไม่ได้แชมป์ก็ไม่เสียใจแล้วก็เริ่มกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะก็เป็นบทสัมภาษณ์จากเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับ มาดูกันที่แกรมซูเนตนะครับแกรมซูเนตเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของเรานะครับ เป็นตำนานของเราแล้วก็ ไปให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport นะครับถึงเรื่องโอกาสลุ้นแชมป์นะครับของลิเวอร์พูลเขามองว่าตอนนี้ ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงที่ จำเป็นแล้วล่ะที่จะต้อง อาจจะต้องชนะในทุกๆเกมที่เหลือเพื่อที่จะเป็นแชมป์ลีก เพราะเมื่อดูจาก ที่แมนซิตี้ แสดงให้เห็น แสดงสัญญาณออกมาให้เห็นในเกมล่าสุดก็คือการชนะทีมใหญ่อย่างเชลซีเละเทะก็คือพวกเขาชนะอย่างเดียวเลย นะครับพวกเขาไม่พลาดเลย ในช่วงเวลาแบบนี้ในช่วงเวลาที่พอตอนไม่พลาดเขาเริ่มไม่พลาดแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็มองว่าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลอาจจะจำเป็นต้อง ลดความกดดันลงมาลดความผิดพลาดลดสิ่งต่างๆพยายาม drop แต้มให้น้อยที่สุดเพื่อที่จะ ถ้าสามารถควบคุมอารมณ์เหล่านี้ได้ไปจนจบก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเขาเชื่ออย่างนั้นแกมซูเนตมองว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องชนะทุกนัดที่เหลือนะครับ แต่ว่า สำหรับผมนะ นัดไปเยือนแมนยูเนี่ยผมถือว่ามันเป็นนัดที่ยากมากนะครับ อันนี้สำหรับผมเองนะถ้าเสมอ เราจะนำแมนซิตี้1แต้มครับ แล้วก็ ผมว่าไม่ได้เสียหายมาก ขอเพียงแค่ที่เหลือเจอทีมเล็กเนี่ยพยายามเก็บแต้มให้ได้แล้วก็เดี๋ยวมีเจอทีมใหญ่แต่ว่าจะเป็นการเล่นในแอนฟิลด์ซะส่วนใหญ่อีกประมาณ2นัดถ้าผมจำไม่ผิด ก็ พยายามเก็บ3แต้มให้ได้แต่ว่าการไปเยือนแมนยูไนเต็ดเนี่ย มันเป็นเกมเยือนไงและแมนยูไนเต็ดกำลังฟอร์มดีถ้าได้เสมอผมว่าก็ยังไม่ได้เสียหายแต่อย่าแพ้ ถ้าแพ้นี่ บรรลัยไส้ ผมไม่ได้พูดถึงว่าแพ้แล้วจะโดนแฟนแมนยูล้อนะครับแต่ถ้าแพ้ เท่ากับแต้มหายไป3แต้มถ้าได้1แต้มยังดีไงยังนำจ่าฝูงแต่ถ้าหายไป3แต้มเรียบร้อยเลยผมว่าน่าจะจบคือต้องห้ามแพ้อย่างน้อยเกมใหญ่ต้องเสมอและเกมเล็กต้องชนะให้หมดผมว่ายังมีลุ้นอันนี้ในมุมของผมนะ ยังมีลุ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวแมนซิตี้ก็ต้องเจอกับแมนยูเหมือนกัน มาดูมุมมองของดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับเขาก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยสมควรได้รับความเคารพ มากกว่านี้นะครับในการเรื่องของการลุ้นแชมป์ดิมิทาเบอร์บาตอฟนะอดีตนักเตะแมนยูแต่ออกมาบอกว่าลิเวอร์พูลสมควรได้รับความเคารพมากกว่านี้ นะครับเขาบอกว่าผู้คนเนี่ย น่าจะต้องให้ความเคารพลิเวอร์พูลมากกว่านี้อีกนิดนึงนะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นฟุตบอลยอดเยี่ยมมีโค้ชที่ยอดเยี่ยมมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมนะครับและพวกเขาก็ยังคงสู้เพื่อลุ้นแชมป์อยู่ในตอนนี้นะครับแน่นอนตอนนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้อง ทำได้ดีแล้วล่ะแล้วก็ต้องพยายามหาทางที่จะ รับมือกับความกดดันให้ได้นะครับเขาบอกว่า เบอร์บาตอฟบอกว่า มันเป็นซีซั่นที่ยากแล้วก็อาจจะต้องยากไปจนจบซีซั่นเลยลิเวอร์พูลจะต้องฟันฝ่าไปนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่นแล้วก็ เล่นฟุตบอลได้ยอดเยี่ยมซึ่งเขาก็ บอกว่าเวลาเขาดูลิเวอร์พูลเล่นแล้วเขาก็สนุกนะครับเขาบอกว่ามีแค่2ทีมเขามั่นใจว่ามีแค่2ทีมที่จะเป็นแชมป์นะครับก็คือแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลไม่ทีมใดก็ทีมหนึ่งน่าจะเป็นแชมป์แน่นอน นะทีมอื่นไม่น่าจะเป็นไปได้โดยเฉพาะแม้แต่สเปอร์เขาก็คิดว่าสเปอร์ไม่น่าจะได้แชมป์เขาคิดว่ามีแค่2ทีม ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับและในฐานะที่เขาเป็น ฐานะที่เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดเขาก็บอกว่า มันเป็นเรื่องยากที่จะเลือกว่าถ้าให้เลือกว่าใครเป็นแชมป์ระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเลือกไม่ได้จริงๆนะครับแต่เขา respect เขาเคารพ2ทีมนี้เคารพแมนซิตี้และลิเวอร์พูลก็หวังว่าทั้ง2ทีมจะสู้กันอย่างเต็มที่แล้วก็ผู้ชนะก็สมควรที่จะเป็นแชมป์ลีกนี่คือบทสัมภาษณ์ของ ดิมิทาเบอร์บาตอฟที่ ก็ให้เกียรติทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้อย่างเต็มที่นะครับอลิซงเบเกอร์บอกว่า สิ่งสำคัญเลยเราต้องหลังจากนี้นะในการที่จะ เล่นไปจนจบซีซั่นเนี่ย เราต้องพยายาม มีสมาธิและนิ่งให้มากขึ้นนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับเราต้องมีสมาธิ รู้ตลอดต้องรู้ตัวตลอดว่าความผิดพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวอาจจะเป็น หายนะได้ต้องเล่นแบบ ด้วยสมาธิอย่างเต็มที่ต้องนิ่งให้ได้มากที่สุด ความพ่ายแพ้1นัด หลังจากนี้ อาจจะหมายถึงว่าจบซีซั่นด้วยการเป็นรองแชมป์เลยก็ว่าได้นะครับเขาบอกนะอลิซงเบเกอร์เขาบอกมาอย่างนี้นะครับดังนั้นเราต้องพยายามรักษามาตรฐานรักษาสมาธิของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นในพรีเมียร์ลีกลีกที่มีมาตรฐานสูงแบบนี้นะครับต้องพยายามเล่นอย่างเต็มที่ทุกทีมเล็ก ประมาทไม่ได้เขาบอกนะทุกทีมเล็ก bottom side เนี่ยทีมที่อยู่ท่อนล่างของตารางประมาทไม่ได้ยกตัวอย่างบอร์นมัธ นะครับที่เราชนะมาได้แต่ว่าบอร์นมัธชนะเชลซี 4-0 ได้หรือว่าอีกหลายๆทีมนิวคาสเซิลก็ชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อะไรแบบนี้นะครับก็คือห้ามประมาท นิ่งเข้าไว้ห้ามประมาทเล่นอย่างเต็มที่นี่คือสิ่งที่อลิสงเบเกอร์พยายามบอกว่าทีมเราต้องทำหลังจากนี้นะครับ และข่าวนี้อย่างที่เกิดไว้บนหัวนะครับไปกันแบบเร็วๆมีข่าว หนาหูมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่า ทางด้านเจมส์มิลเนอร์เนี่ย เหมือน คือข่าวเนี้ยมันข่าวที่บอกว่าเจมส์มิลเนอร์เนี่ยมีข่าวว่าอาจจะอยากกลับไปในถิ่นเก่าก็คือถิ่นที่ลีดยูไนเต็ดเนี่ย มีข่าวมาเป็นเดือนแล้วแต่ว่าข่าวล่าสุดมันมีรายงานจากทีมทอล์คครับ ซึ่งเป็นสื่อ ผมย้ำนะครับว่า มันมีข่าวรายงานมาก็ขอรายงานไว้ก่อนเผื่อเดี๋ยวมีคนมาถามผมสื่อนี้มันยังไม่ใช่สื่อใหญ่เท่าไหร่ดังนั้น ฟังหูไว้หูเยอะๆเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับ เขาเชื่อมโยงมาจาก Sunday Express อีกทีหนึ่งซึ่ง Express ก็เป็นสื่อที่ ก็สายก็สิบยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่แต่ว่าผมพยายามรายงานแล้วก็จะพยายามจะบอกว่าข่าวนี้ต้องฟังหูไว้หูหนักๆเลยเขาบอกว่าเจอร์เกนคล็อปเนี่ยสนใจแจ็คคลาร์ก ซึ่งแจ็คคลาร์กเนี่ยเป็นดาวรุ่งคนตัวเก่งเลยนะครับของลีดยูไนเต็ดนะ ตำแหน่งอะไร เป็นกองหน้านะครับแจ็คคลาร์กดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ดแล้วซึ่ง เหมือนกับว่า มีรายงานจากทีมทอล์กบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพยายามยื่นข้อเสนอคือจะยื่นเจมิลเนอร์ให้นะครับเพราะว่าเจมิลเนอร์ยังเหลือสัญญาอีก1ปี ยื่นให้กับลีดยูไนเต็ดเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอคว้าตัวแจ็คคลาร์ก นะนึกภาพตามยื่นเจมิลเนอร์เป็นหนึ่งในข้อเสนอซื้อตัวแจ็คคลาร์ก ประมาณนี้ที่ผมเอามาบอกแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวนี้นะครับแค่เอามารายงานให้ฟังก่อนนะครับ นอยเออร์ นะครับ ยืนยันว่าตัวเองน่าจะฟิตทันเจอลิเวอร์พูลอันนี้ถือว่าเป็นข่าว ไม่ค่อยดีสักนิดนึงสำหรับลิเวอร์พูลเพราะว่านอยเออร์น่าจะฟิตทันเขาบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาสบายดีมันไม่ได้แย่อะไรนะครับแพทย์ก็เชื่อว่า ไม่น่ามีปัญหานะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าทุกอย่างเป็นปกติเขาก็จะกลับมาซ้อมได้เร็วๆนี้แล้วก็น่าจะเล่นในเกมเจอกับลิเวอร์พูลได้นี่คือ เรื่องที่เป็นในแง่บวกนะครับแล้วก็ที่เขาจะได้ลงไปเฝ้าเสาแล้วมันจะเป็นเกมแรกด้วยที่เขาจะได้ไปเยือนที่แอนฟิลด์เขาอยากจะไปเล่นที่นั่น อยากจะไปซึมซับบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์นะครับสำหรับนอยเออร์เขาบอกอย่างนั้นนะเขาบอกว่าทุกคนที่ดูฟุตบอลรู้ดีถึงความพิเศษของสนามแอนฟิลด์นะครับและเขาก็คิดว่าการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเป็นการเจอกันระหว่าง2ทีมที่ special ที่พิเศษมากๆนะครับ มากันที่ จอร์จินโญ่ไวนาดุมนะครับ มาที่จอร์จินโญ่ไวนาดุมนะครับ เขาออกมาเปิดเผยถึงเรื่องอาการบาดเจ็บของเขาที่เจอในช่วงที่ผ่านมาที่แบบเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมานะครับในช่วงที่แบบสัก2สัปดาห์ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขาเล่าก่อนนะครับว่าตอนแรกเขามีปัญหาที่หัวเข่าตอนคืน วันอังคารแบบว่า ตอนคืนวันพฤหัสเนี่ยเจ็บรู้สึกเจ็บเข่านิดๆนะครับหลังจากนั้น ก็มาเจ็บท้องอีกมีปัญหาปั่นป่วนท้องไส้ไม่ดีคล้ายๆผมเนี่ยนะครับคล้ายๆตัวผมเนี่ยที่ท้องเสียเนี่ย แล้วก็เจ็บอีก มันเป็นปัญหาไงที่วนเวียนไปวนเวียนมาแล้วมีอ้วกอีกนะครับ ซึ่งทุกคนในทีมกลัวมากๆนะครับเขาไม่ได้ซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ได้ซ้อม นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปนอนกับเพื่อนๆที่โรงแรมเพราะว่า หลายๆคนก็กลัวว่ามันจะเป็นการนำเชื้อไปติดให้กับผู้เล่นคนอื่นๆ แต่อย่างไรก็ตามพอตอนเช้าของวันเสาร์ที่ก่อนที่จะเตะเนี่ย ผู้จัดการทีมก็คือคล็อปเนี่ยโทรมาถามว่าเฮ้ยพร้อมลงเล่นไหมอาการเป็นไงบ้าง ซึ่งเขาก็บอกกับเจนเขาไปว่าเอ้ย ผมอาการดีนะครับ ผมอาการน่าโอเคแล้วนะครับดังนั้นพอรุ่งเช้าก็ มีปัญหาเหมือนกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าสุดท้ายแล้ว เขาก็บอกว่า นะผู้จัดการทีมผมควบคุมมันได้ผมอยากลงเล่นอะไรแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะอธิบายว่าที่ผ่านมาเนี่ย เขามีอธิบายต่อด้วยนะ ว่ามันเป็นเรื่องของการเจ็บปวดหัวเข่านะครับคือ พอ เล่นได้สัก 2-3 เกมแล้วอาการเจ็บเข่ามันจะมาแป๊บๆแป๊บๆอีกแล้วสักพักพอเกมเวสต์แฮมก็เจ็บอีกแล้วเล่นไม่ได้นะครับเกมกับเลสเตอร์เล่นได้กำลังเล่นดีๆเลยพอก่อนเกมกับเวสต์แฮมมีเจ็บอีกแล้วมันก็เป็นปัญหาที่วนเวียนไปวนเวียนมาซึ่งไวนาดุมเขาก็พยายามเปิดอกว่าที่ผ่านมาเขามีปัญหาอย่างนี้ก็ทำให้ตัวเขานั้นหายไปหลายนัดเหมือนกัน ส่วน ผมปิดลิงก์ข่าวของนาบีเกต้าไปแล้วผมพูดเลยแล้วกันนี่เห็นนาบีเกต้าไหมนะครับอีกข่าวหนึ่งผมสรุปเลยยอดๆเลยแล้วกันคือ เจนคอปเขาก็พูดถึงนาบีเกต้าว่าตอนเนี้ย เริ่มแล้วเริ่มที่จะปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วแล้วเขาบอกว่าสังเกตไหม นาบีเกต้าชอบเล่นครึ่งแรกไม่ค่อยดีในเกมกับเวสต์แฮม ครึ่งแรกไม่ดี ครึ่งหลังโอเคขึ้นเกมล่าสุดกับ อะไรวะ ชนะอะไรมาวะเนี่ย 4-0 3-0 ชนะบอร์นมัธ 3-0 นะครับ เกต้าครึ่งแรกก็จะดูเงียบๆนิดนึงแต่ครึ่งหลังดูดีนะครับเจนเขาก็บอกก็แบบนี้แหละนะครับแล้วมันจะมีแบบนี้อีกที่เกต้าบางทีครึ่งอาจจะมีครึ่งนึงที่เล่นไม่ดีและอีกครึ่งนึงเล่นดีมันก็แบบนี้แหละแต่เจนเขาบอกว่านาบิเกต้าเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็รู้สึกตัวได้เหมือนกันแต่ว่า เราก็อย่าเพิ่งไปแบบว่า ฟันธง 100% ว่าเกต้าปรับตัวได้ 100% นะครับอย่าลืมว่า นัดล่าสุดที่เกต้าเริ่มทำได้ดีเนี่ยเจอกับบอร์นมัธ นัดหน้าเป็นบทพิสูจน์เลย การไปเยือนแมนยูไนเต็ดเป็นเกมที่โคตรยากนะครับ ถ้าเกอิต้ายังสามารถรักษามาตรฐานและเล่นได้ดีขึ้นไปอีก อันนั้นผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าเกอิต้าเริ่มปรับตัวได้แล้วจริงๆ เดี๋ยวค่อยรอดูกัน อย่าเพิ่งตัดสินภายในระยะเวลาแค่ 2-3 นัดที่เริ่มเล่นดีขึ้น แต่ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีก็ต้องชื่นชมกันไปนะครับ โอเค หมดแล้วครับข่าววันนี้ที่เตรียมมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ เมื่อวานเนี่ยโอ้โห 80,000 วิว เกือบ 81,000 แล้วนะ ตอนนี้ผมอัดคลิปเนี่ย สำหรับคลิปหลังเกมนะครับ ลองดูยอดวิววันก่อนหน้านั้นนะครับ <laughs> เหลือ 2 30,000 20,000 20,000 30,000 40,000 คือยอดตกไปเยอะมากนะครับ จากเมื่อก่อน 60,000 อะไรแบบนี้ ผมก็เข้าใจเพราะว่าตอนที่ฟอร์มผลงานไม่ดี ก็ไม่มีใครอยากเปิดดูอะไรผมเข้าใจ แต่พอเมื่อวานชนะนี่มาเลยครับ 80,000 ผมก็ขอบคุณแล้วกันที่เข้ามาชมกัน ต้องว่าขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ใกล้จะ 71,000 Subscribe แล้ว เดี๋ยวอีกสักพักผมจะหาเกมให้เล่น กิจกรรมให้เล่นเพื่อร่วมสนุกชิงพวกเสื้อพวกของรางวัลจากผมนะครับ ติดตามกันให้ดี ผมขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ใน Facebook นะครับ ก็ฝากไปด้วย ฝากเข้ามากดไลค์ กด See First กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากผมทั้ง2ช่องทางเลย ใน YouTube ก็กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปดีๆจากผมนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ ใครอยากร่วมสนุกตื่นเต้นคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมาร่วมสนุกกันได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ